สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
Let's go.
แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิต วันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศความน่ารักสดใส เมื่อน้องไรอัลกาจบัณฑิต มีคิวการแสดงคอนเสิร์ตในเมืองหลวง แต่ต้องพบกับปัญหารถติด น้องจะมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไร เราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับพร้อมกับส่งกำลังใจให้น้องด้วยครับ
ชีวิต รถติดมาก
สู้ๆครับขอบคุณภาพบรรยากาศจาก
ลงรถเดินไปงาน
TikTok S I S F Leo Focus
แปด ร้อยเมตร ชีวิตแรงกับบัณฑิต
และยุ้งข้าวเรคคอร์ดพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลย
ช่างสนุกสนานเช่นนี้ ชีวิต
Let's go.
รถติดมาก ลงรถ สวัสดีครับ
เออ
และกับบัณฑิตนะครับวันนี้มีงานร้องเพลงครับที่ศูนย์เศรษฐกิจนะฮะแต่เผอิญว่ารถเนี่ยมันติดจนแบบ ติดมหันเลยอ่ะเอาง่ายๆทีนี้เราก็ต้องเดินไปงานนะฮะซึ่งระยะทางการเดินไป ศูนย์เศรษฐกิจเนี่ย แปดร้อยเมตรและแต่งตัวเนี่ยการแต่งตัวเป็นแบบ นักร้องร็อกแบบเนี้ย แล้วมาเดินกลางแบบที่ว่า แดดขนาดเนี้ยมันก็ไม่ใช่เล่นๆนะ ชีวิตของไรอัลกับบัณฑิตเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดา นะครับอ่ะทุกคนครับ ถือว่าเป็นเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตนะฮะขอให้ทุกคนสู้ๆกับปัญหาที่เจออยู่นะครับผมก็สู้อยู่ครับเจอกันครับศูนย์เศรษฐกิจครับวันนี้
นี่ค่ะ อยู่แค่นี้
อยู่แค่เอื้อม ผมไม่ไหวแล้วนะดูรถติดรถรถรถติดบาง เจอกันครับเศรษฐกิจลุย ชีวิต รถติดมาก ลงรถเดินไปงาน แปดร้อยเมตร ชีวิตแรงกับบัณฑิต ช่างสนุกสนานและเช่นนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย